สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามถึงหุ้นของ UAC นะครับถามถึงเข้ามานะครับ ก็หลายวันแล้วที่ไม่ได้ตอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวปีใหม่นี้ก็ ผมก็หยุดพักร้อนหลายวันนะครับ กับ ต่างจังหวัดนะครับไปชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายปีช่วงปีใหม่นะครับก็อาจจะ เข้าสวนเข้าไร่นะครับทำสวนทำไร่นอกจากลงทุนในหุ้นแล้วเราก็มีสวนมีไร่นะครับ อยากให้ทุกท่านแบ่งพอร์ตการลงทุนดีๆนะครับใช้ชีวิต ให้มัน หลายๆด้านนะครับเราอย่าทุ่มทุกอย่างอยู่ในด้านเดียวนะครับ หาอาชีพเสริมโน่นนี่นั่นทำไปนะครับแล้วก็มีสวนมีไร่ก็ ไปใช้ชีวิตนะครับชาร์จแบตเตอรี่นะครับงานประจำเราก็มีนะครับงานเสริมเราก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็ต้อง balance ชีวิตกันดีๆนะครับเดี๋ยวผมก็หายไปสักพักหนึ่งครับช่วงปีใหม่ เจอกันอีกทีก็น่าจะวันที่4 มกรานะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า UAC เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกราฟเทคนิคไว้ทีหลังนะครับผมขอมาดูพื้นฐานก่อน ราคาวันนี้นะครับ UAC ก็5บาท10 ตังค์นะครับวันนี้ก็ช่วงพักเที่ยง นะครับตลาดพักเที่ยงวันนี้วันที่22 ธันวาคมนะครับ วันพฤหัสเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากหัวข้อข่าว แล้วก็ผลดำเนินงานนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ9 สตังค์นะครับเทียบกับปีก่อนก็ถือว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้น แล้วก็9 เดือนนะครับ ผมตีเลขกลมๆก็คือ30 ตังค์นะครับ ตีเฉลี่ยก็อาจจะได้ไตรมาสละ10 ตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นไตรมาสที่4นะครับที่จะออกมาก็น่าจะได้สัก10 ตังค์ก็รวมเลยน่าจะได้สัก40 ตังค์ก็คือพื้นฐานก็คือ4 บาท นะครับนี่คือหุ้น UAC ผมประเมินพื้นฐานจากงบนะครับได้4 บาท เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเอา Data ตรงนี้นะครับไป วิเคราะห์ต่อนะครับซึ่ง มุมมองเรื่องของงบมันก็บอกระดับหนึ่งนะครับ มุมมองเรื่องของกราฟเทคนิคก็บอกอีก Data หนึ่งนะครับ แล้วก็โมเดลธุรกิจก็อีก Data หนึ่งนะครับพอเรามี Data หลายๆ Data นะครับ Data หรือ Data นี่นะครับคือข้อมูลนี่แหละบางท่านอาจจะเรียก Data นะ หรือว่าบางท่านอาจจะเรียก Data นะครับก็คือข้อมูลพวกนี้เรารับมาหลายๆทางถูกไหมครับ เป็นโมเดลธุรกิจเป็นเรื่องของโควิดเป็นเรื่องของข่าวเป็นเรื่องของผู้บริหารนักลงทุนโอ้โหมีเยอะมากมายนะครับในตลาดหุ้นองค์ประกอบ factor มันเยอะนะครับ ไอ พื้นฐานตรงนี้ก็อีก factor หนึ่งนะครับ อีก Data หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเอา Data ต่างๆมาคิด รวมกันอยู่ในสมองเรานะครับ แล้วก็ฟันธงตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะครับ บน Data ต่างๆ Data ต่างๆนะครับ ทีนี้ พวก Data พวกนี้นะครับ เราหาจากไหนนะครับ หลักๆเนี่ยผมก็หามาจากเนี่ยครับ เว็บสยามชาติบ้าง เว็บเซ็ตบ้างนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ นะครับ ถ้าเราพิจารณาในมุมของ PE ก็ 11 เท่านะครับ ก็ไม่แพง ผลตอบแทนนะครับ เฉียดเฉียด 4% ก็โอเค Price per book 2 เท่าก็ไม่ได้สูงมากนะครับ Market Cap 3,000 ล้าน เห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นภาพรวมก็ถือว่ากลางๆนะครับ กลางๆ จากนั้นเราก็ไปดูในโมเดลธุรกิจนะครับ เราก็ดูจากเว็บไซต์ นะครับ ข้อมูลในเว็บไซต์ก็เป็นอีก Data 1 Data 1 นะครับ หลักๆนะครับเราก็เลือกที่ธุรกิจของเรานะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาก็มีธุรกิจนำเข้า จัดจำหน่ายสารเคมีนะครับ พลังงานหมุนเวียน เคมีภัณฑ์สาธารณูปโภคนะครับ เราเลือกเข้าไปดูนะครับ เพื่อเข้าไปดูภาพรวมผมดูภาพรวมธุรกิจดีกว่าครับ กดเข้าไปนะครับ ประกอบหลายด้านทั้งในและในประเทศและต่างประเทศนะครับ ใน CLMV นะครับ ก็ธุรกิจแบ่งเป็น 4 ประเภทนะครับ ก็เคมีภัณฑ์นะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเลียม ธุรกิจผลิตในพลังงานสะอาด พลังงานทดแทนนะครับ ก็ถือว่านี่คือโมเดลธุรกิจเป็นธุรกิจของเขา นะครับ พอเรารู้จักโมเดลธุรกิจดูภาพรวม ratio ต่างก็พอใช้ได้นะครับ ต่อไปเราก็มาดูเรื่องของงบนะครับ งบปี 60ดูย้อนหลังเลยนะครับ ผมชอบดูย้อนหลังนะ บางครั้งปีเดียวเนี่ย มันก็ดูได้แต่มันก็ไม่ชัดเจน แต่ถ้าเรา ดูย้อนหลัง 4 ปีอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เริ่มจาก3บรรทัดแรกเห็นไหมครับ หนี้สินและทุน หนี้สินและทุนก็ ปี 61หนี้สินเพิ่มขึ้นทุนน้อยกว่าถูกไหมครับ แล้วก็ทำไปทำไปก็ตอนนี้ก็หนี้สินลดลงนะครับทุนเพิ่มขึ้นก็ถือว่าดูดีนะครับ ดูดีงบดูดี ธุรกิจก็ผมมองว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ได้เติบโตนะ ก็เป็นธุรกิจที่ทรงๆนะครับ นิ่งๆ Market Cap ก็ 3,000-4,000 ล้านนะครับ ไม่ได้เพิ่มต่อเนื่องนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มก็คือทุนนะครับ ทุนยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีโตบ้างเล็กน้อยนะ โตบ้างเล็กน้อย แต่ว่าภาพรวมผมมองว่า ถ้าเราดู3บรรทัดนะครับ ก็ 3,000 ล้านเห็นไหมครับ สินทรัพย์ก็ยังอยู่ในโซนประมาณนี้นะครับ แล้วก็เติบโตได้ด้วยตัวเองนะครับ มีรายได้เห็นไหม 2,000 พันกว่า 2,000 นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ว่าจะโตแบบ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็มีโดดบ้างต่ำบ้าง คือภาพรวมแล้วมองว่ามันก็ทรงๆเสถียรนะครับ เป็นหุ้นที่เสถียร กำไรต่อหุ้นนะครับ จุดนี้สำคัญนะ15 ตังค์บ้างบางปี 20 ตังค์นะครับโอ้โหปีนี้ ปี 63 ได้ 40 ตังค์ก็ถือว่ามันก็กระโดดกว่าปีก่อนๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างนี้หลายๆปีประกอบกันเราจะเห็นภาพว่าฐานที่มันแน่นๆก็คือแถวๆคูณด้วย P 10 เท่าเราจะได้ประมาณ2 บาทถูกไหมครับนี่คือฐานที่แน่น4 บาทน่าเป็นปีปัจจุบันนะครับปี 63 ส่วนปัจจุบันนี้ยังไม่ครบปีถูกไหมมันยังได้29นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะประมาณว่ามันอาจจะไม่แน่อาจจะเป็น ช่วงที่ดีของธุรกิจปิโตรนะครับเพราะว่ากลุ่มพวกนี้มันจะถ้ามันดีมันก็จะดีถ้ามันแย่ก็จะแย่นะครับ กลุ่มพวกนี้นะครับกลุ่มพลังงานกลุ่มปิโตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมองว่า4 บาทเนี่ยณปัจจุบัน แต่ในอดีตเนี่ยมันอยู่แน่นๆอยู่แถว2 บาท นะครับเพราะหุ้นตัวนี้เราก็จะมองว่า2 บาทถึง4 บาท ผมก็จะได้ข้อมูลแล้วก็จะ ค่อยๆสรุปนะครับอยู่ในสมองเรานี่แหละนะครับ ประกอบข้อมูล Data หลายๆตัวเข้าไปนะครับแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นลดลงนะครับราคา มาตรฐานของเรากลางๆนะครับความคุ้มค่าของเรา เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้คุ้มค่าคือ2 บาทถึง4 บาท ถูกไหมครับเราคิดในสมองเราแล้ว2 บาทถึง4 บาท ในมิติของงบถูกไหมครับ ต่อไปเราดู ข้อมูล Data อื่นๆประกอบนะครับ Free Float เป็นไง โอเค Free Float ได้นะครับ 31% มีเจ้าใหญ่ถืออยู่ 48% นะครับ นามสกุลชีวเกตก็ถือหุ้นใหญ่อยู่นะครับ เสรีวิวัฒนาก็เป็นหุ้นกลุ่มครอบครัวกลุ่มตระกูลนะครับไม่กี่ตระกูลนะครับ ก็ถือว่า เป็นธุรกิจที่มีเจ้ามือเจ้าของนะครับส่วนสถาบันต่างๆไม่ได้มาเล่นนะครับเพราะว่า ไม่ได้ติดผู้ถือหุ้นใหญ่ส่วนใหญ่เป็นนามบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่นิ่งๆทรงๆเสถียรนะครับ งบก็โอเคนะครับกำไรก็เพิ่มขึ้นนะครับกำไรสะสม ยังคงโอเคนะ วิธีดูครับดูภาพรวมประมาณนี้นะครับ สินทรัพย์เองก็โอเคหนี้สินก็ นะครับระยะสั้นก็100 กว่าล้าน200 ล้านปีนี้อาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับปีก่อนนู้น100 กว่าล้านนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร นะครับเพราะฉะนั้นก็ หนี้งบต่างๆก็ถือว่าพอโอเคนะครับพอใช้ได้ ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ กลางๆนะเอาเป็นว่างั้นนะครับ พื้นฐานจากงบ2 บาทถึง4 บาท นี่คือสิ่งที่เราประเมินนะครับ ต่อไปเราก็ไปประเมินในเรื่องของจังหวะกราฟเทคนิคครับ จังหวะกราฟเทคนิคผมดู time frame ที่มันกว้างนะครับก็คือกราฟเดือน พอดูกราฟเดือนปั๊บโอ้โหมันชนแนวต้านพอดีครับแถวนี้เป็นแนวต้านนะครับ5 บาทตรงนี้แนวต้าน indicator เองก็ถือว่าซื้อเยอะเกินไปนะครับเป็นโซนขายเอาเลยกันนะครับถ้าขึ้น RSI อยู่ด้านบนเนี่ยถ้าเป็นกราฟเดือนนะครับผมมองว่าเป็นโซนขาย นะครับถ้าลงอยู่โซนล่างเนี่ยก็อาจจะเป็นโซนซื้อนะครับจริงๆหุ้นอยู่ในเขตโซนซื้อก็คือประมาณนี้ครับ แถวๆ3 บาทตรงนี้ครับ3 บาทลงมา นะครับ3บาทลงมา ส่วนตรงนี้ผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเป็นโซนขายนะครับ แล้วก็พื้นฐานที่เรา ดูเมื่อกี้นะครับจากพื้นฐานเราเจอว่า4บาทถึง2บาทถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าแถวๆ4บาทลงมาตรงนี้ครับ4บาท20ลงมาเนี่ยเป็นโซนซื้อนะครับนี่คือสิ่งที่เราประเมินจากกราฟนะครับแต่ถ้าเกินกว่า4ผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ ปันผลเท่าไหร่เมื่อกี้เราดูนะครับยังไม่ได้ดูนะ มันดูปันผล 3-4% นะครับ เพราะฉะนั้น หุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่ นิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นราคาลงมาปันผลที่เรามองว่าคุ้มเราก็ซื้อได้นะครับ แล้วก็ Market Cap 3,300 ถูกไหมครับ 3,300 พอๆกับสินทรัพย์นะเพราะหุ้นตัวนี้นะครับผมมองว่าลงมานะครับลงมาก็ซื้อได้นะครับขึ้นไปก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ปันผลอาจจะ ให้ดีต้อง 4-5% ขึ้นไปนะครับถ้าเป็นผมนะผมก็จะมองว่า4บาทลงมานะครับเป็นโซนซื้อ ไม่ใช่บอกว่า5บาทนี่ซื้อไม่ได้นะแต่ผมมองว่ามันอาจจะไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าจะให้คุ้มถ้าผมประเมินนะผมก็จะบอกว่า ผมจะซื้อแถวๆ4บาทลงมานะครับ4บาทลงมาถึงจะเป็นจุดที่รอตั้งรับรอสะสม เกิน4บาทผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับถ้า4บาทลงมาเนี่ยปันผลก็จะน่าจะได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ จังหวะของกราฟเองก็ทำไว้โลต่ำสุดก็คือ อาจจะถึงแถวๆ2บาทกว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทุนต่ำแถวๆนี้ก็ถือว่าสบายใจนะครับ 2-3 บาท รับปันผลไปได้ชิวๆนะครับลงมาก็เก็บเพิ่ม โอเคครับนี่ก็คือหุ้น UAC จากงบ จาก กราฟเทคนิคแล้วก็ ธุรกิจจากเว็บไซต์นะครับส่วนที่เหลือข้อมูลบางอย่างถ้าท่านมีเพื่อนทำงานอยู่บริษัทนี้นะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลที่เป็นวงในมากขึ้นอย่างนี้นะครับ มันมีข้อมูลหลายๆอย่างประกอบกันนะครับแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะ ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับช่วงนี้ก็ กระแสไวรัสนะครับโอไมครอนก็ ไม่รู้ว่ามันจะจบที่ตรงไหนนะครับเราก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ ลงซื้อนะครับผมตอนนี้กลยุทธ์นะครับลงซื้อขึ้นขาย นะครับนี่ก็คือ สิ่งที่ ผมทำอยู่นะครับเราก็ดูเป็นรายตัวไปนะครับตัวไหนถึงจังหวะที่คุ้มผมก็ซื้อ ตัวไหนที่แพงผมก็ขายออกนะครับแบ่งขายแบ่งซื้อนะครับกลยุทธ์ แล้วก็หุ้นที่เราถืออยู่ก็ผมถือกระจายหลายๆตัวนะครับ นี่ก็คือ หลายๆตัวส่วนใหญ่พอร์ตก็ยังเขียวอยู่นะครับ จุดเขียวก็คือเป็นเขาเรียกว่า MOS นะครับ MOS ก็คือไว้ Margin of Safety นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเป็น support พอเกิดวิกฤตปุ๊บหุ้นเราก็ยังเขียวอยู่นะครับลงมาก็อาจจะไม่ถึงทุนอย่างนี้นะครับหรือถ้ามันลงถึงทุนเราเราก็ไม่ต้องไปเสียดายนะเพราะปันผลเราก็คุ้มถูกไหมครับ เราก็แค่ซื้อเพิ่มนะครับเงินเราก็เติมแล้วก็ซื้อเพิ่มนะครับ นี่ก็คือแนวคิดที่ผมใช้อยู่นะครับ ขอทุกท่าน อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ท่านใดมีคำถาม ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะมาตอบนะครับ แต่ว่าช่วงปีใหม่นี้ผมอาจจะไม่ได้เข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็อาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ในสวนในไร่นะครับ ไว้พบกันใหม่หลังปีใหม่นะครับ แต่ถ้าใครมีคำถามเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ผมยังพอได้อยู่นะครับ แล้วหลังจาก24 25ไปแล้วเนี่ยบางทีผมอาจจะไม่ว่างนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ